สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RB Review วันนี้เราจะพามาชมรถ SUV ที่หลายคนรอคอยกับเจ้า สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ทั้งภายนอกภายในรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่มาแบบไม่กักเริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ใหม่หมดจดกระจังหน้าเปลี่ยนดีไซน์ให้ดูหรูและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ทรงเรียวคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่เพิ่มความดุดันและความทันสมัยตัวถังรถดูมีมิติขึ้นกว่าเดิมเยอะ เส้นสายด้านข้างมีความพริ้วไหวและมีมัดกล้ามชัดเจน ล้อแม็กลายใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปเติมความพรีเมียมเข้าไปอีกระดับส่วนด้านท้ายก็ปรับใหม่หมดครับ ไฟท้ายทรงเรียวยาวแบบ แอล อี ดี แบบเดียวกับในตลาดยุโรปฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ใช้งานสะดวกขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญคือการประกอบงานดูแน่นหนาและหรูขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนมาดูภายในกันบ้างครับ พอเปิดประตูเข้ามาเราจะเห็นเลยว่า Isuzu เน้นเรื่องความหรูหราและเทคโนโลยีมากขึ้นเยอะ แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุ soft touch แทบทั้งแผงมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดก็เปลี่ยนเป็น Full Digital ขนาดใหญ่และยังมี Head Up Display เพิ่มความสะดวกในการขับขี่เบาะนั่งมาในโทนสีใหม่ หนังนาป้าเกรดพรีเมียมเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศตัวเบาะแถว สอง และ สาม พับได้ง่ายกว่าเดิม และยังมีระบบปรับอากาศแยกโซนสำหรับผู้โดยสารหลัง ที่ชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวรวมถึงมีช่องเสียบ Type C ด้วยด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มครับ มีทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติ Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมแถมยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติอีกด้วยสำหรับขุมพลัง ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้น ประหยัดขึ้นและเสียงเครื่องเงียบลงพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนมากขึ้น มีทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อให้เลือกเหมือนเดิมแต่รุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี จะได้ระบบ Terrain Mode ปรับการขับขี่ตามสภาพพื้นถนนหลายคนถามว่าราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทไปจนถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทในรุ่นท็อปซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับออปชันที่ให้มาก็ถือว่า คุ้มมาก โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X คือการก้าวกระโดดของ Isuzu ที่ไม่ได้มาแค่เรื่องความทนแต่ใส่ความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มเรียกได้ว่าใครที่มองหารถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่งที่ดูดีขับสบายและมีความพรีเมียม MU-X ใหม่คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ถ้าใครสนใจหรืออยากเห็นรีวิวตัวจริง อย่าลืมกดติดตามช่อง RB Review ไว้เลยครับเราจะมีคลิปพาไปดูตัวจริงแบบใกล้ชิดแน่นอนเร็วๆนี้ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ